สวัสดีครับทุกท่านเราก็มาทานข้าวตากแดดแล้วก็ผิงไฟนะท่านผู้ชม
บ้านเก็บของแมว หนาว
ก็จะมีเมนูนี้นะทุกท่าน
ล้างมือล้างถ้วยล้างจานทำกับข้าว
เมนูต้มเนื้อแล้วก็ต้มไข่ แล้วก็แจ่ว มา บรรยากาศ ก่อกองไฟผิงไฟ อืมกินกันแบบนี้แหละง่ายๆนะทุกท่าน
ดึก ตอนเราจะนั่งอันนี้เราหนาว
มาทุกท่าน กินข้าวกัน โอ้จีจี้มาขอบสนามเลยเหรออ้าวมับ เออ จีจี้อ่ามับ มาทุกท่านกินข้าว
หันอันนี้มาหาเราเลย
อืม
มา นี่ดูดูดูเราจะทำนี่
อืม
ข้าว อุ่นแล้วนี่กินหรือเปล่าเอาน้ำ เคลียร์หาอะไรอ่ะ ข้าวสุกแล้วเกิน แข็งแล้ว
อืมอ่ะ อืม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  เจ๊เอา นี่แหละ เอฟ ซี วิถีชีวิต ส่วนใหญ่บ้านนอก แถวบ้านผมเขาจะประมาณนี้แหละกินข้าว รอบกองไฟ ตอนเย็นก็ก่อไฟผิง ตอนเด็กๆเนี่ยพ่อจะพานอนรอบกองไฟ เอาสาดเอาอะไรมาปูแล้วก็นอน เยอะ อืม
ป้าจะเอาน้ำดับเด้อ ก่อนไปทำงาน
อืมเยอะ
เมียซื้อร้อยหนึ่ง ตั้งแต่งานแล้ว
ไข่ต้มนะทุกท่าน
บ่เอิญจะอยู่มือนะ
มันตะวังตื้อตู้สนุก
เออ
เตื้อครองแล้วเนาะ
เสียงเตะดัง มาก่อน
หมดจะรู้สึกเมื่อ
เดี๋ยวมุดออกลงรุดไอเรือป่ะโค
ดีมากหมาน่ะ อืม หึเป็นไรหรอ เป็นไร หึ
อีกแล้ว อืมอืม
อะไร
แม่ทำไว้แล้วเทน้ำมันนั่นแล้ว แจ่วนิดนะ
หนูอยากกินเหรอ เดี๋ยวแม่ทำให้กิน
เอารถมาอืมเอารถมอไซค์ไปเหรอตา
อืม
อืมข้าวมันก็จะแห้ง
แล้วก็มัดใส่ถุงดิ
เหมือนเดิม โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ